ตอนนี้เข้ามาให้อาหารสุนัขนะครับ บริเวณที่มาประจำนะครับ มีภาชนะ ที่ไข่อาหารนะครับ อยู่ตรงจุดต่างๆนะครับกล้องไม่ชัดนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เป็นมีดนะครับ มีดสำหรับ สับ คอไก่ให้น้องหมานะครับ มีมีด มีที่ทุบ มีเขียง ประจำแล้วก็มีนี่ครับ นี่คือ ลูกชายลูกสาวประจำอ่าเขาเรียก ว่าอะไรอะนก นกอะไรวะ นกกระปูตาแดงนะครับ มาขอกินเป็นประจำเลย หิวเหรอลูก หิวมากเลยเหรอ เอาจริง ตัวนี้คือมีอยู่สองสามตัวนะครับ ที่มาขอประจำนะครับ รอแป๊บเดียวนะลูกนะ โอเค รอแป๊บเดียว รู้แล้วจำได้ไง ใช่ไหมลูก เจอกันบ่อยจะตาย จำได้อยู่แล้วอ่ะลูกมา อ่ะแล้วอ่ะอึ๊บอ่ะ โน่มาแล้วอีกตัวหนึ่ง รอกินเหมือนกัน อ่ะลูกอ่ะ ไป ได้แล้วก็กินไปเลย ไปแล้วสองตัวเลย เหลืออีกประมาณตัวหรือสองตัว ปกติที่นี่จะมีสามหรือสี่ตัวผมก็ นับไม่ถ้วนนับไม่ได้ครับ คือไม่ไม่แน่ใจว่า